อะไร
กองมรดกสมัยก่อนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ช่วงนั้นแบบโอ้โหต้นไม้บูม ตอนซื้อไว้หลายหมื่น
แล้วตอนขายอะ
ตอนนี้มันวัชพืช
จ้ะ ที่ว่าให้เขาไปบ้างอะนะ
เนี่ย เออนี่ชายชนตอนแพงๆก็มีนะเราเก็บไว้เราไม่ขาย เรามาขายตอนเราเก็บไว้จนแบบว่าเราไม่มีราคา
อืม
อืม โตหมดแล้วไม่มีเวลาดู
ไป
ตายไปเยอะแล้ว
ไปโฟไป ไป เดินไปเออ โฟจะไปช่วยรดน้ำผัก
อาร์โฟ โอ้โหตายตลอดทางเลยไม่คิดจะกลับบ้างเลย
ไอ้โฟเดินตามมาด้วยนี่ นี่โฟ โอ้
ข้าวมันไก่ไม่ล้างเลย
ขาตั้งกล้องต้องเข้าแล้วไหม
เออต้องมือถือมี stabilizer
อืม
แต่ว่าอะไรไม่รู้เห็นเขาพูดกันเท่ๆ
เออนั่นนี่อะไรในต้นอะไร
อันนี้ต้นของอุ้มไม่รู้ชื่อหรอก ดอกสีม่วงอุ้มซื้อเพราะว่า เราเกิดวันเสาร์นี่
เดี๋ยวอุ้มเกิดมันเสาร์อ่ะ
ไม่รู้พี่ก็พูดทองเดช นี่ ชายชน
งาม
โอ้ยอันนี้สวยมากอันนี้แดงตั้งแต่หน่อเลยนี่ก้านกระแดงนี่ นี่ใบแดงเถือกเลย
นี่เป็นคราบน้ำท่วม
อันนี้นะ
แถวนี้คือน้ำท่วมทุกปีใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้คือปีล่าสุด ล่าสุดคือปีที่ผ่านมาล่าสุดตรงนี้
อ่ะแล้ว ปีก่อนล่าสุดอ่ะ
ปีก่อนล่าสุดเดี๋ยวหารอยให้ดู
เห็นมีคราบอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
มีภาพอยู่
เนี่ยที่เราพายเรือเอาขนมมาให้
นี่ไงก่อนล่าสุดก็ท่วมรอยตะปูนี่ไง
เยอะอยู่นะ ท่วมเอ้ยท่วมถึงรอยตะปูนี่เยอะอยู่นะ
เนี่ยดูดิ นี่ท่วมล่าสุด
อือหือ มิดหัวเลย
แล้ว ดูตรงนี้แล้วหันไปมองถนนว่าจากถนนมันขนาดไหน จากถนนลงมาถึงระดับพื้นดินตรงเนี้ยประมาณ
มิดหัวจ้ะ
1.50 เมตร 2 เมตรอะแล้วมันสูงขึ้นไปอีกอะ คิดดูว่ามันท่วมถนนนี่นะ
แต่เสียงพี่ไม่ค่อยได้ยินนะเหมือนอันนั้นอะเหมือนคลิปอันนั้นอะ
อ๋อเสียงไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่เสียงไม่ดีคือเราต้องใช้ไมค์พูดละ
เสียงไม่ถึง มีไมค์ก็ต้องมีไมค์นะ
เราต้องเก็บมะเขือไปขายซื้อไมค์แล้วล่ะ
เก็บปีนึง
หึ
จะไม่ไปเก็บ
เราต้องปลูกมะเขือแล้วเอามะเขือไปขายเพื่อจะซื้อไมค์กับขาตั้งกล้อง
เดี๋ยวไปเก็บ สวนนั้นหน่อย
โอเค
ตกใจเลย
เฮ้ย ว่าไง มาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมา ลงมา เร็วลงมา มาช่วยรดน้ำต้นไม้เร็ว
เฮ้ยน้ำขึ้นเนี่ย น้ำขึ้นนะเนี่ย
อืม เมื่อวาน ยังไม่ถึง ไอ้นี่ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งปะ
ใช่
ทำไมมืดมืด แล้วฝั่งโน้นนี่เป็นตำบลเดียวกันปะ
อะไรนะ
ฝั่งโน้นตำบลเดียวกันไหม
ตำบลเดียวกันนั้นหมู่4อันนี้หมู่5
กว่าจะรดเสร็จก็
กินเวลาไปอีก
คอขึ้นเหมือนกันเฮ้ยกล้ามขึ้น
30 นาที
<coughs> เนี่ยถ้ามีขาตั้งกล้องในวางตรงนี้ได้เลยเนี่ย หมาไปแล้ว